มิงกะลาบาคำยะ สวัสดีครับนักเรียน คาบนี้เป็นเรื่องการประสมพยัญชนะกับสระอนาสิกนะครับ สระอนาสิกในที่นี้จะมีรูปเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงตรงนี้นะครับ ในที่นี้เรายกตัวอย่างตัวอะ ก็คือเสียงออ่าง นะครับ สระอนาสิกจะเกิดจากการรวมฟังให้ดีนะครับ เกิดจากการรวมของ สระเอที่อยู่ข้างหน้าพยัญชนะ และสระอาที่ตามหลัง พยัญชนะ แล้วก็ปิดปิดท้ายด้วยตัวงองูการัน นี่คือเป็นสระอนาสิก นะครับ อย่างคำนี้นะครับ ตัวอะ ประสมกับสระอนาสิก ยังไม่ใส่เครื่องหมายอะไร แสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์เอก เป็นเสียงต่ำนะครับคำนี้ออกเสียงว่า อ่อง อ่อง นะครับออ่างไม่เอกออ่างงองูอ่อง นะครับ อ่ะ การผสมพยัญชนะ กับสระนาสิกจะต้องผันเสียงวรรณยุกต์ไปพร้อมกัน โดยสระนาสิกจะสามารถ ผันได้สามเสียงเหมือนกับสระพื้นฐานนั่นคือมีเสียงวรรณยุกต์โท เอก แล้วก็สามัญ นะครับ อ่ะสระอนาสิก อย่างที่บอกมีรูปเดียวก็คือเกิดจาก สระเอ สระอา และงองูกะลันปิดท้ายนะครับ ยกตัวอย่างพยัญชนะออ่างก็คือตัวอะ อยู่ตรงนี้ ประสมกับสระอนาสิก แบบนี้จะเท่ากับเสียงวรรณยุกต์เอก ก็คืออะอ่อง อ่อง อ่อง นะครับ นี่คือสระอนาสิก เสียงวรรณยุกต์เอกนะครับอ่อง ต่อไปเสียงวรรณยุกต์โทนะครับ เราก็จะเติมจุด เล็กๆ ใต้งองูตัวหลัง นี่นะ จะทำให้เป็นเสียงวรรณยุกต์โทนะครับ ยกตัวอย่างตัวพยัญชนะออ่างคือตัวอะเหมือนเดิม อะอ่อง อ่อง อ่อง นะครับ ก็คือเป็นเสียงวรรณยุกต์โท นะครับ อ่อง เนาะอะอ่อง อ่อง ต่อไปเสียงวรรณยุกต์สามัญ ก็แค่เติม สองจุดเล็กๆข้างหลัง นะครับ เติมสองจุดเล็กๆข้างหลังตัวงองูกะลัน เนาะ ตัวนี้จะทำให้กลายเป็นเสียง วรรณยุกต์สามัญนะครับ ยกตัวอย่างพยัญชนะออ่างคือตัวอะ อะออง ออง ออง นะครับ ก็คือเสียงวรรณยุกต์สามัญ ทีนี้เวลาเราผันเสียงเราก็จะเริ่ม จากเสียงโทก่อนเนาะ อ่อง อ่อง ออง นะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่ง อ่อง เสียงโทนะครับมีจุดใต้งองูกะลันตัวหลังนะครับอ่อง อ่อง ไม่ได้ใส่จุดอะไรนะครับอ่องเสียงเอกหมดเสียงวรรณยุกต์เอก ออง อองนะครับก็คือเสียงวรรณยุกต์ สามัญ มีสองจุดข้างหลังแสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์สามัญ อ่ะ ข้างบนคือการฝึกผันเสียงนะครับอ่อง อ่องออง อ่องอ่อง ออง นะครับอ่ะมาดูคำศัพท์ คำแรก ตัวนี้ก็คือตัว พะ เสียงพอหรือผอนะครับ มีการควบ ตัวหน้าแบบนี้แสดงว่าควบเสียงยอยักษ์นะครับ พอกับยอควบกันพะยะอะเพีย นะครับตัวนี้ถ้าอยู่เดี่ยวๆอ่านว่า เพีย ครับเพีย ประประสมกับสระอนาสิกเสียงวรรณยุกต์โท สังเกตเห็นมีจุดเล็กๆใต้งองูกะลันตัวหลังตรงนี้เนาะ แสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์โท เพียอ่อง เพียง เพียอ่องเพียง เพียง เพียง เนาะ แปลแปลว่า ตรง นะครับเพียง แปลว่าตรงทีนี้เวลาเขียนเป็นตัวอักษรไทยก็คือผอพึ่งหอหีบยอยักษ์ไม้โทออ่างงองูนะครับเพียงเป็นตัว ควบพอยอควบกันเสียงวรรณยุกต์โทนะครับสระอนาสิก เพียง นะครับเขียนเป็นตัวอักษรไทยก็คือผอพึ่งหอหีบยอยักษ์ไม้โทออ่างงองูนะครับเพียง เพียงนะครับลองออกเสียงตามครูเพียง แปลว่า ตรง นะครับต่อไป คำที่สองเนาะข้างบนก็ฝึกผันเสียงเหมือนเดิมเนาะอ่องอ่องออง ทีนี้คำศัพท์ตัวนี้เรามาดู ตัวนี้คือตัว กะ แต่ มีการควบ ด้านหน้าแบบนี้ นะครับ มันก็จะกลายเป็นพยัญชนะ ผสมก็คือเป็นตัวจ้าเพราะฉะนั้นตัวนี้คือเป็นตัวจ้าเสียงจอจาน ผสมกับสระอนาสิก นะครับไม่มีจุดสองจุดข้างหลังไม่มีจุดใต้ตรงนี้แสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกเป็นเสียงต่ำ นะครับจ้าออง จอง จ้าออง จอง จองแปลว่า แมวนะครับเขียนเป็นอักษรไทยก็คือจอจานไม้เอกออ่างงองูนะครับจองแปลว่า แมว อ่ะ ต่อไป ข้างบนเราก็ฝึกผันเสียงเหมือนเดิม อ้อง ออง ออง ทีนี้มาดูคำศัพท์ พยัญชนะ มันจะอยู่ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือตัวก้า นะครับ เสียง กอไก่ นะครับ ตัวก้า ผสมกับสระอนาสิก สังเกตมีสองจุดเล็กๆข้างหลัง แสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์ สามัญ ก้าออง กอง ก้าออง กอง กอง นะครับ แปลว่า ดี เยี่ยม นะครับ สามารถเรียกพูดว่า กอง นะ แปลว่าดี หรือเยี่ยม นะครับ เขียนเป็นอักษรไทยคือกอไก่ ออ่าง งองู นะครับ กอง กอง แปลว่าดี หรือเยี่ยม นะครับ ต่อไป ฝึกผันเสียงข้างบนเหมือนเดิม อ้อง ออง ออง นะครับ อ่ะ มาดูคำศัพท์ พยัญชนะที่ยกมาผสมก็คือตัวนี้ ก็คือตัวค่า ชื่อของมันคือตัว ค่าเคว นะครับ อ่า ก็คือเสียง เทียบกับเสียงไทยคือเสียงคอหรือขอ นะครับ ตัวค่า ผสมกับสระอนาสิก นะครับ ในที่นี้สังเกต ใช้อายาว นะ เพราะตัวค่าเวลา ผสมตาม อยู่หน้าสระอาเนี้ย มันต้องใช้อายาวนะครับ ตัวนี้คืออายาว เนาะ ถ้าใช้อาสั้นมันจะเหมือนกับตัวซะไม่ได้นะครับ อ่ะ สองจุดข้างหลัง แสดงว่าให้เสียงวรรณยุกต์ สามัญนะครับ ค่าออง คอง ค่าออง คอง คอง แปลว่าศีรษะ นะครับ หรือหัวเนาะ สามารถเรียกว่าคอง นะครับ เขียนเป็นอักษรไทยก็คือคอควาย ออ่าง งองู คอง นะครับ แปลว่าศีรษะ อ่ะ ต่อไป ฝึกผันเสียงข้างบนเหมือนเดิม อ่อง ออง ออง นะครับ อ่ะ มาดูคำศัพท์ พยัญชนะที่ยกมาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางๆ ตัวนี้คือตัวมะ ก็คือเสียง มอม้า ผสมกับสระอนาสิก เสียงวรรณยุกต์สามัญ เพราะว่ามีสองจุดเล็กๆข้างหลัง เนาะ มะ ออง มอง มอง แปลว่า ขับ นะครับ มอง แปลว่าขับ มอง เขียนเป็นภาษาไทยคือมอม้า ออ่าง งองู นะครับ มอง แปลว่า ขับ เนาะ เช่น ขับรถ พม่าจะเอาคำว่ารถไว้ข้างหน้า รถก็คือคำว่ากา ใช่ไหมครับ กอไก่ สระอา เนาะ กามอง ก็คือ ขับรถ นะครับคำว่ามอง แปลว่า ขับ เนาะคำว่ากา นะครับ สามารถใช้ตัวก้ากาจีนะคือก็คือตัวกอไก่สระอานะครับเติมสองจุดข้างหลังเพราะว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์สามัญคำว่ากาแปลว่ารถยนต์เนาะทีนี้ ถ้าจะบอกว่าขับรถยนต์ก็คือกามองเสียงวันเสียงวรรณยุกต์เดียวกันใช่ไหมกามองเสียงวรรณยุกต์สามัญทั้งคู่นะครับกามองแปลว่าขับรถ คำว่ามองแปลว่า ขับ นะครับ อ่ะ ต่อไป ข้างบนฝึกผันเสียงเหมือนเดิมนะครับอ่องอองออง มาดูคำศัพท์ตรงนี้ พยัญชนะที่ยกมาคือตัวนี้นะครับก็คือตัวตะ เสียง ต่อเต่า ตะ อองตอง ตอง ตองแปลว่า ภูเขา นะครับคำว่าตองเขียนแบบภาษาไทยก็คือตอเต่าไม้เอกออ่างงองูตอง ตองแปลว่าภูเขา นะครับ อ่ะต่อไปนะคำสุดท้าย ข้างบนฝึกผันเสียงนะครับอ่องอ่องออง คำศัพท์ตรงนี้ ก็คือตัวอะ ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือเสียงวันอ่าเสียงออ่าง นะครับตัวอะคือเสียงออ่างผสมกับสระอนาสิกเสียงวรรณยุกต์เอก นะครับเพราะไม่มีเครื่องหมายสองจุดข้างหลังไม่มีจุดล่าง นะครับ แบบนี้คือเป็นเสียงวรรณยุกต์เอก อะอองออง อองแปลว่าสำเร็จ นะครับอ่องแปลว่าสำเร็จ เขียนแบบอักษรไทยคือออ่างไม้เอกออ่างงองูอ่องแปลว่า สำเร็จ นะครับ อ่ะคำศัพท์ เกี่ยวกับเรื่องการประสมพยัญชนะกับสระอนาสิกนะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับให้นักเรียน จดลงสมุด ทุกคำนะครับ เขียน คำศัพท์คำอ่านและคำแปลให้ถูกต้องนะครับทบทวนบ่อยๆตรงนี้นะครับ